คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้กันค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นวีรกรรมของสุนัขตัวนี้ไปดูกันค่ะ
ครับ
เลี้ยง ไม่เปิงข้าวเบามาตัวนี้ นี่รถติดอยู่นี่ นี่ นี่ นี่
แม่เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริงๆ
เฮ้ย
คืออันนี้คือเจ้านายอ่ะล้อรถของเจ้านายติดหล่ม
เออมัน
แล้วดูมันทำคุณณัฐพงศ์
เอ้ยมันรู้ด้วยเหรอว่าต้องทำอะไรทำยังไง
ทะมัดทะแมงมุ่งมั่นเอาจริง
ฮะ
เนี่ยค่ะโอ้โหช่วยขุดช่วยขุดเจ้านายบอกเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริงๆนะคะ
เออ
แล้วก็คือตอนที่เขาโพสต์นี้ไปมีแคปชั่นบอกว่านุชพูดไม่ได้แล้วนะว่ารถติดไม่มีหมาตัวไหนมาช่วย
<laughs> เออหมาช่วยอยู่
หมา กำลังขุดอยู่
<laughs>
เหมือนกับคลิปนี้คุณผู้ชมคะ
อ้าว
ดูยังไงก็ต้องบอกว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริงๆนี่ก็ลงใน TikTok เหมือนกันนะคะ
เอ้า
ความขยันของสุนัขตัวนี้ French Bulldog ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวดูมันทำอะไรนะคะหน้าที่ของน้องก็คือคาบเชือกจูงวัวไปกินหญ้าค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมีงานทำนะ
เฮ้ย เฮ้ยมันเก่งว่ะ
นี่เป็นสุนัขเลี้ยงวัวปกติเขามีสุนัขเลี้ยงแกะใช่ไหม
ฮะ ใช่ฮะ
อันนี้สุนัขเลี้ยงวัวนะคะเขาบอกฝนจะตกแดดจะร้อนมันทำหน้าที่ของมันได้ดีขยันขันแข็งมากจริงๆคลิปนี้พอลงใน TikTok บางคนเข้ามาแซวบอกถ้าวัวพูดได้วัวก็คงบอกว่าขอละพักกินหญ้ากินฟางบ้างเถอะจูงทั้งวันเลยขยันจริงๆขยันจริงๆเรื่องของสุนัขสองตัวที่แหมงานยุ่งทั้งวันเลยนะคะ
มันขยันนะ
ขยัน
อย่าทำเยอะเดี๋ยวเราอาย <laughs>
<laughs>